เห็นบอกคุณพิธาก็ต้องลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพราะว่าเขาถูกพักเรื่องการปฏิบัติหน้าที่สสใช่ไหมคะแล้วเขาก็ให้คนอื่นมานั่งหัวหน้าพรรคแทนอันนี้คือสิ่งที่เขาทำถูกต้องใช่ไหมคะ
และก็ข่าวมาแบบนั้น
เหรอคะและการที่คุณหมออ๋องล่ะคะก็นั่งเป็นรองอยู่อย่างนั้นน่ะเขาจะต้องให้หมออ๋องย้ายพรรคไปแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้เอาทั้งสองตำแหน่งมันจะถูกต้องไหมคะ
คือต้องบอกก่อนว่า ถ้ามองในมุมพรรคก้าวไกลนะ
เออ
เอาทั้งสองตำแหน่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันขัดต่อข้อกฎหมาย
เออ
มันขัดต่อข้อบังคับของสภาขัดต่อข้อบังคับของสภาก็ทำไม่ได้
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะเดินแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเอาไว้ทั้งสองตำแหน่งก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งพรรคการเมืองเนี่ยคือเราต้องยอมรับว่าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยมันใหญ่กว่าตำแหน่งรองประธานสภา
ค่ะ ค่ะ
เยอะ แล้วก็แต่ว่าในทางปฏิบัติที่ทำให้กับประชาชนคือใหญ่กว่านะครับในมุมของพรรคการเมืองก็เป็นเกียรติประวัติว่ามีผู้นำฝ่ายค้านอยู่ในพรรคสองก็คือตัวบุคคลที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านก็เป็นเกียรติประวัติว่าเคยเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นหัวหลักเลยของการค้านแต่ว่าในการทำประโยชน์ให้กับประชาชนนะอาจารย์ผมบอกว่าที่ผ่านมาในการอภิปรายเนี่ยคนที่เป็นดาวสภาคนที่อภิปรายจนกระทั่งรัฐบาลอยู่ไม่ได้ต้องยุบสภาต้องเปลี่ยนแปลงต้องนู่นต้องนี่อย่างเงี้ยแล้วมี
ค่ะ ค่ะ
impact หรือประชาชนพออภิปรายแล้วประชาชนรู้สึกว่าแบบพออกพอใจมากกับการอภิปรายของคนนี้เนี่ย มันแทบจะไม่ใช่ผู้นำฝ่ายค้านเลยนะเป็นใครก็ได้เพราะว่าเวทีก็มีเหมือนกัน
อืม ที่อยู่ในฝ่ายค้าน ค่ะ
เวทีคือหมายว่ามีเวลาพูดเหมือนกันอาจจะน้อยกว่ากันแต่คนที่สามารถที่จะพูดตรงประเด็นมีหลักฐานที่ชัดเจนเอามาให้เห็นอย่างเงี้ยเขา ก็ทำประโยชน์ได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ค่ะ
ผู้นำฝ่ายค้านก็จะเป็นประโยชน์ของตัวเองมากกว่าของพรรคที่ในลักษณะที่ผมบอกคือกฎหมายข้อบังคับของสภาเขากำหนดกฎหมายเลยแหละ
ให้หนึ่งเท่านั้น
เรากำหนดว่า ถ้าคนที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านมันกำหนดในฐานะของผู้นำฝ่ายค้านว่าผู้นำฝ่ายค้านจะต้องเป็นสส
ค่ะ
ของพรรคการเมืองที่มีจำนวนเยอะที่สุดที่สสเนี่ยที่สมาชิกพรรคไม่ได้เป็น
อืม
ไม่ได้ร่วมครม.ไม่ได้อยู่ในฝ่ายบริหารกับไม่ได้เป็นประธานหรือรองประธานสภา
อืม
พอเป็นแบบนี้เนี่ยถ้ากับหมออ๋องเป็นรองประธานสภา คุณพิธาก็จะไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านเราขอโทษหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็จะไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วต้องเป็นสสด้วยซึ่งเป็นคุณพิธาก็ไม่ได้
ค่ะ พี่ปุ่นเน้นถามตามตรงค่ะถ้าคุณพิธาออกเปิดโอกาสให้คนในก้าวไกลคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วหมออ๋องก็ยังคงจริงๆแล้วก็อยู่พรรคนี้แต่ย้ายพรรคไป
ก่อน พอตั้งหัวหน้าพรรคได้แล้ว
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการเลือกผู้นำฝ่ายค้านเขาก็ต้องไปคุยในพรรคก่อนว่าเขาจะเอาผู้นำฝ่ายค้านไหมถ้าพรรคบอกว่าจะเอาผู้นำฝ่ายค้านเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพรรคก็ต้องบอกว่าให้หมออ๋องออก
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดลงมติพรรคหรือเป็นมติกรรมการบริหารแล้วก็คนในพรรครับรองเป็นมติพรรคบอกให้หมออ๋องลาออกเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของหมออ๋องว่าคุณจะลาออกจาก
อืม
รองประธานสภาหรือไม่เพราะว่าพรรคไม่ได้เป็นคนตั้งรองประธานสภา
อืม เออ
สภาเป็นคนตั้งรองประธานสภาถ้าเกิดหมออ๋องบอกว่า ผม ไม่ลาออกพรรคก็จะบอกว่า จะเอาตามหมออ๋องไหมซึ่งก็ไม่น่าจะเอาตามเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณถือว่าคุณเนี่ยผิดมติพรรคเราอยากได้ผู้นำฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เอารองประธานสภา ถ้าคุณหมอยังเป็นรองประธานสภาเราขับคุณหมอออกเขาเสียสสไป1คนนะ พรรคของเขาที่มี151คนเนี่ยจะเหลือสสแค่150คน ซึ่ง150คนที่ไปหารกันที่บอกไอ้150อะไรเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ที่ว่าจะได้ประธานกรรมาธิการหายไปคนนึงก็จะไม่ได้ถ้าได้คืนมาก็จะได้ซึ่งตอนนั้นก็ไปว่ากันไม่เกี่ยวกันแต่หมายความว่าเขายอมที่จะมีสสน้อยลงในพรรค
ไม่เป็นไรทีนี้ ค่ะ
ส่วนหมออ๋องถ้าเกิดโดนขับถ้าเกิดเขาลาออกจากพรรคเนี่ยไม่ได้เพราะเขาจะหลุดจากสส
ค่ะ
แต่ถ้าโดนขับออกจากพรรคเข้าไปหาพรรคอื่นสังกัดได้
ค่ะทีนี้เดียนถามหน่อยสิคะเกมนี้แบบเนี้ยก้าวไกลทำถูกไหมคะ
ครับ คือถ้าคนตอนนี้คนก็จะมาพูดบอกว่าเอ้ยมันเป็นลักษณะไม่ตรงไปตรงมาไม่อะไรต่าง
อ๋อศรีธนญชัยจังเลย
แต่ ว่าผมถามบอกอาจารย์ว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับการเมืองกับเรื่องที่
ค่ะ
สำคัญกว่า และก็กับอะไรที่มันมากกว่านี้เยอะแยะนะอย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งพลังประชารัฐ
ค่ะ
ลงมติกันเองโดยตัวบุคคลที่อยากจะออกจากพรรคนี่แหละว่าให้พรรคขับออกจากพรรคแล้วขับออกไป10 กว่าคนนะเพื่อจะไปตั้งพรรคใหม่พอไปตั้งเสร็จปรากฏว่ามาเปลี่ยนมายุทธศาสตร์เปลี่ยนว่าไม่เอาละจะกลับมาที่เดิม
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ Subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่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 เอ้ยเต็มไปหมดเลย